ก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้อ้ำมีโปรแกรมตัดผมนะคะ ให้ลูกแล้วก็สามีนะคะ สองหัวเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าสองหัว ก็จะอ่าก็เราไปรับชมกันเลยนะคะ ก่อนและหลังนะคะ อันนี้คือตัดแล้วนะคะ หล่อไหมคะ หล่อไหมลูก หล่อเลย เห็นไหม ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นก็ด้วยการหวีผมให้มันเป็นทรงเลยนะคะ หวี
I can't think nothing better
เออ ให้ทั่ว เริ่มต้น
than spending my day with you.
ด้วยเบอร์
My life's sunny and better,
จริงๆเบอร์หนึ่งจุดห้าค่ะ จะ ดี
girl, when I'm with you.
เบอร์หนึ่งจุดห้าก็คือไถไปตรงข้างหน้าเนี่
She illuminates so bright like a star in the skylines.
ยค่ะ แล้วก็ข้างๆ
She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life.
เออลืมไปนะคะลืมใส่
Shawty, where you wanna go, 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 go?
อ่า ที่กัน ผมเนาะ
London, Paris, Tokyo, oh,
เราอันนี้เราแอปพลาย นะคะ เอาถุงพลาสติกนะคะ
Don't need no luggage, nah, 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 nah.
ก็ สวมหัวไปเลยนะคะเพราะ
Don't need no stress, got nah, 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 nah.
ว่า กลัว เขาจะ
Just me and your songs alright, songs alright, girl.
คันนะคะ แล้วก็อันนี้เพิ่งประมาณสองขวบนะ คะ
I want nobody but you.
ค่อนข้างจะ เอ่อ ไม่นั่งอยู่นาน เรา ต้องใช้เก้าอี้
But you.
ที่มันที่เขาไม่สามารถเอ่อ
I want nobody but you.
ออกได้ก็คือเก้าอี้กินทานข้าวนะคะ
I want nobody but you.
แบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดทำการตัดก็ถ้ามีอะไรที่เขาสนใจก็สามารถที่จะเอามาให้เขาดูได้อย่างเช่นการ์ตูนหรือว่าเพลงที่เขาสนใจนะคะ อันนี้ก็ตัดข้างๆข้างขวาข้างซ้ายนะคะ ก็คือใช้เบอร์หนึ่งจุดห้านะคะ หรือถ้าไม่มีก็เอาเบอร์สองก็ได้นะคะ อันนี้เบอร์แรก
If I say
ก็เปลี่ยนนะคะ พอพอไถข้างๆแล้วต่อมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเบอร์
We'll be like Bonnie and Clyde,
ศูนย์ จุดห้า นะ
everybody else, you and me against the world.
ก็คือไถไปนะคะ ตามลำดับนะ
Yeah, we'll be so dangerous
อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่า
go,
อันนี้ก็ก็ตัดคือเราก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะคะ เราก็หัดตัดนะคะ
Don't need no luggage, nah,
ก็ดูจากคลิปหรือว่าเคยตัดมาแล้วนะคะ สองสามครั้ง นี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือเปลี่ยนจากเบอร์ หนึ่งจุดห้า เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ หรือถ้าไม่มีไม่มี หนึ่งจุดห้า ก็ใช้เบอร์สองก็ได้นะคะ แล้วก็อ่าเบอร์ต่อมาก็ใช้เบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ แทน อันนี้ของอ้ำใช้ใช้ตามที่มีนะคะ นี่เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ อันนี้เราเริ่มประมาณหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วยุงมันก็เริ่มมาแล้วนะคะ ต้องรีบตัด เพราะว่า กลัวกลัวลูกจะง่วงนอนนะคะ นี่ค่ะเราก็ไถไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือก่อนก่อนตัดผมมันก็ค่อนข้างยาวนะคะ เราก็ตัดให้เขาสบายๆเนี่ยไม่ยากไม่ง่ายเลยนะคะ ในการที่จะให้เขา เอ่อก้มลงหรืออะไรเนี่ย เพราะว่าเด็กเขายังไม่รู้รู้นะคะ ค่อนข้างจะยากอยู่นะ แต่ก็ลูกชายเป็นคนที่ ไม่ร้องอะไรเลยนะคะ แบบว่า ให้ความร่วมมือกับแม่มาก <laughs> อันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรา ต่อมาใช้กรรไกรนะคะ ก็คืออันนี้ใช้กรรไกรตัดส่วนที่มัน ที่มันอ่าไม่เรียบนะคะ แล้วต่อมาใช้อีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ ก็คืออย่างที่บอกไปเบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์นะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์นะ อันนี้เบอร์ศูนย์ค่ะ อันนี้คือไถเก็บ รายละเอียดนะคะ ก็คือ อ่าให้ขาวเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดนะคะ
Most amikor bekapcsoltam, akkor még mosolygott neki. Ilyen borongos idő van, nem esett.
ตาก็ พยายาม เก็บผมให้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 หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะคะ แล้วต่อมาเราใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ ตัดประมาณหนึ่งข้อมือก็ได้นะคะ เอากะเอานะคะ ก็ประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ ตัดไล่ไล่ไล่ไปเนาะ ตรงกลางแล้วก็ข้างๆ เราก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอการตัดผมนะคะ แต่อันนี้ของอ้ำเป็น ประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือ ตัดสองสามครั้งก็จะตัดประมาณนี้ แต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเค ความยาวก็เอาตามที่เรา อยากอยากจะ อยากจะให้มัน ยาวหน่อยก็ตัด เล็กน้อยนะคะ แต่อันนี้ของอ้ำก็จะเอาให้มันขึ้นหน่อยค่ะ ลูกจะได้ ไม่ต้องผมยาวปกหน้านะคะ เพราะว่านี่ยาวมากเลยนะคะ หลาย หลายสัปดาห์แล้วไม่ได้ตัด อันนี้ใช้กรรไกรธรรมดา อันดับแรกก็คือใช้กรรไกรธรรมดาตัดก่อนนะคะ อืม ประมาณหนึ่งข้อมือเราอะนะคะ เหมือนหนึ่งหนึ่งข้อมันข้อมือเรามีสามสาม สามข้อใช่ไหมคะ เราก็ใช้อาจจะยาวหน่อยก็หนึ่งหนึ่งข้อมือครึ่งไง ประมาณนี้เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ เพราะบางที่มันก็ตัดเครื่องมันตัดเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่เล็กเนี่ยค่ะ ก็ประมาณสั้นประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะไม่ปกตานะคะ นี่ก็เก็บรายละเอียดไป นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จ ก็เริ่มหล่อขึ้นเลยนะคะ จากอันแรกอันแรกที่เราเห็นก็มันก็ ดีขึ้นเลยค่ะ ต่อมานะคะ ใช้กรรไกรเอ่อค่ะกรรไกรที่มันหยักอะค่ะ อันดับที่สองกรรไกรใช้กรรไกรที่มันหยัก ตัดนะคะ ตัดไป <coughs> ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเล็มเล็มเล็มกันใช้กรรไกรที่มันหยักนะคะ เล็ม ทั้งตรงกลางหัวแล้วก็ทั่วหัวเลยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เสียงแห้ง พอดียังไม่ได้กินน้ำ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แค่เล็มๆเฉยๆนะคะ ตอนนี้เล็ม ลูกก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะว่า นานอยู่เหมือนกัน แต่ลูกชายไม่เคยรอร้องเลยนะคะ แบบโชคดีมากเลยค่ะ นี่เราตัดตั้งแต่หกโมงก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเลย หมายความว่าสองหัวนะ ของลูกชายเกือบเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าอากาศมันไม่ได้ ค่ำนะคะ ทุ่มทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งไม่ค่ำนะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ไม่ค่ำนี่ก็ถือว่าเป็นอันใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ก็ บันทึกไว้แล้วก็เพื่อจะได้มากลับมาดู <laughs> อาจจะรีบหน่อยนะคะ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดอีกค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ก็คืออยากจะตัดให้มันแบบว่า ของเด็กอะนะ มันต้องตัดแบบ เก็บรายละเอียด อันนี้เก็บรายละเอียดนี้ใช้เบอร์เบอร์เล็กนะคะ เบอร์ศูนย์จุดห้าค่ะ เก็บรายละเอียดขอบขอบขอบมันนะคะ ขอบผมเนาะ เก็บทุกอันเลยเนาะ ขอบมัน อันนี้เป็นผมสามีที่ยังไม่ตัดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือผมสามีที่ยังไม่ตัด ก็จะตัดผมสามีเป็นรายต่อไปนะคะ เพราะว่าหลายสัปดาห์แล้วสามีบ่นบอกว่าเมื่อไหร่จะตัดให้ตัดผมให้ผมสักที เพราะว่าไม่กล้าเปิดหัวนะคะ <laughs> แต่ว่าเวลามันก็นานแล้วนะทุกคน แต่ก็ ก็คือ มันถึงเวลานอนของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยัง ตัดไม่เสร็จเลยของลูกนะคะ นานอยู่เหมือนกัน อันนี้คือเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยอยู่บ้านแบบว่าสบายๆมากเลยนะคะ ทุกคน เสื้อผ้าเสื้อผงเสื้อผ้าตัดผมแบบสบายๆ ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันใกล้เสร็จนะคะ เดี๋ยวขอรีไปเลยนะ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของลูกต่อมาของ คุณสามี <coughs> ของคุณสามีนะคะ <coughs> ขออภัยอีกรอบ เสียงค่ะ เสียง เสียงหายแล้ว อันนี้ก็ตัดค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะว่าผมหนามาก นะคะ ก็คือตัดทรงใช้เบอร์สองนะคะ อันนี้ใช้เบอร์สอง ก็คือตัดข้างๆนะคะ เหมือนกันนะคะ อันดับแรกก็คือตัดข้างๆเนาะ เบอร์สองนะคะ ของสามีจะหนาหน่อยนะคะ เพราะว่า ผมเขาหนามากเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบหลายหลายหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ไม่ได้ตัดมันยาว เดี๋ยวจะขอรีไปอย่างเร็วๆเนาะ อันนี้ก็ตัดแบบว่าให้ ให้ทั่วเลยนะคะ ข้างๆแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ ใช้เบอร์สองนะคะ อันดับแรก <laughs> สามีก็จะบอกว่าเออเขาระวังหน่อยนะ เพราะว่าผมเขาหนามากจริงๆค่ะ เพราะบางทีก็มันฝืดๆเลยนะ หนามากจริงๆนาง ผมของฝรั่งอะนะ ผมหนานะคะ เส้นใหญ่ด้วยแล้วก็หนาด้วย นี่ตัด ตัดหลายหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็อันนี้ก็เป็นสไตล์ของอ้ำนะคะ ที่เคยที่ทำ คือพยายามให้เล็มให้หมดนะคะ จริงๆก็เก็บรายละเอียดทีหลังด้วยนะคะ พอดีรีบตัดมากเลยนะคะ ไม่แบบเร็วมากเลยค่ะของสามี เพราะว่ามีเวลาน้อยมาก เพราะว่าจะต้องพาลูกอาบน้ำแล้วนะคะ นี่ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะทุกคน แต่อากาศมันไม่ไม่ แต่บรรยากาศมันไม่ค่ำนะคะ เพราะว่า ปกติของที่นี่นะคะ พอเปลี่ยนใช้เบอร์สองแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งนะคะ มาไล่ ไล่เก็บอีกทีอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะ อันที่สองก็คือเบอร์หนึ่งนะ เดี๋ยวขอรีไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราจะไปอย่างเร็วเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็เมื่อกี้นี้รีไปค่ะตัดออกนะคะ คือตัดวนๆนะคะ วนให้ให้ให้ครอบเลยนะคะ ทั้งหัวเนาะ อันนี้คือตัดคลิปออกนะคะ เพราะว่ามันยาวยาวเกิน จริงๆคลิปเป็นสองสามชั่วโมงเลยนะคะ ว่า ก็คือเปิดกล้องไว้อะเนาะ แต่ว่าเราก็ตัดออกไอ้ที่ไม่จำเป็น จริงๆก็อยากทำไว้นะคะ ไว้จะได้จำว่า เคยตัดยังไง อันนี้คือตัดเร็วมากจริงๆนะคะ ทุกคน เร็วแบบว่าประมาณห้านาทีอะ คือเหมือนห้าถึงสิบนาทีนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบ อันนี้ต่อมาใช้กรรไกรตัดเหมือนกันนะคะ ประมาณ ข้อนิ้วมือ เล็มๆข้างหน้าข้างๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยววนไป เดี๋ยวตัดคลิปอีกนะคะ เดี๋ยววนไปเรื่อยๆเนาะ เอากรรไกรตัด เอาวน นี่ค่ะ เป็นอันใกล้เสร็จแล้วนะคะ จริงๆก็เดี๋ยวจะมาเก็บพรุ่งนี้อีกนะคะ ทุกคน เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่ายังไม่เสร็จนะ แต่มันก็ดีกว่าที่ไม่ได้ตัดเนาะ <coughs> จริงบอกสามีเดี๋ยวขอ เออ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนะคะ นะคะ แต่รู้สึกว่าครั้งนี้ก็ตัดดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์ตัด สามีเคยมีร้านประจำนะคะ ที่เขาไปตัดเป็นร้านประจำของเขาเลยนะคะ แต่พอช่วงโควิดมาเขาก็ไม่ได้ไปและหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเลยค่ะ แล้วก็จะให้เราให้เราเนี้ยตัดตลอดชีวิตเขาบอกอย่างนี้เป็นช่างจำตลอดชีวิต และจะไม่ไปร้านเลยนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะ เพราะว่ามีเราตัดให้แล้วนะคะบอกไม่ไม่ไปแล้ว เราก็ต้องมีการฝึกนะคะ ฝึกตัดบ่อยๆนะคะ ก็คือเราก็ตัดให้สามีกับลูกประจำ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ให้มาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ดีกว่าไม่ได้ตัดเนาะเอากรรไกรมาเล็มเหมือนกันนะคะ เอากรรไกรทั้งกรรไกรแบบ แบบมีฟันด้วยนะคะ เล็มเล็มเล็มไปเนาะ บอกสามีให้ไปโกนหนวดออกด้วยนะคะ เพราะว่าตัดผมก็ต้องโกนเนาะนี่ทุกคนดูสิคะนี่ตัดประมาณสิบถึงสิบห้านาที ไม่ไม่เกินนี้ค่ะ คือตัดไวมากอะค่ะ เพราะว่ารีบรีบนะคะ แต่ผลออกมาสามีก็บอกว่าดีนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนยังไม่ได้เสร็จหนวดนะ แต่ว่ารีบตัดมากค่ะทุกคนรอนะ รออยู่นะทุกคนรอนะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะ
หล่อนะเนี่ยเหมือนพระเอกเลยนะ โอเค
คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ